สวัสดีค่ะ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา วันที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงร่วมการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทาน ภูเก็ตคิงคัพรีกัตตา ครั้งที่ สามสิบหก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในนามทีมเรือใบวายุ รุ่น ไอ อาร์ ซี Zero หมายเลขใบเรือ ที เอช เอ เจ็ดสอง ทั้งนี้ก่อนที่จะมีการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทาน ภูเก็ตคิงคัพรีกัตตา ครั้งที่ สามสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงศึกษาหลักสูตร Electronic Navigation for Racing Yachts เพื่อเพิ่มเติมความรู้ ซึ่งในหลักสูตรประกอบด้วยการพยากรณ์ลมฟ้าอากาศ การใช้เครื่องมือ Navigator หน้าที่ของ Navigator สำหรับการแข่งขัน กรังปรี และการวิเคราะห์ข้อมูลทิศทางลม สำหรับใช้ในการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทาน ภูเก็ตคิงคัพรีกัตตา ครั้งนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงทำหน้าที่เป็นผู้บังคับหางเสือเรือ และนักกลยุทธ์ อันเป็นการใช้ทักษะจากเครื่อง Navigator ที่ทรงศึกษาเพิ่มเติมมาใช้ในการพยากรณ์ทิศทางลมให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น เพื่อนำเรือไปในทิศทางและเป้าหมายที่กำหนดได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย โดยผลการแข่งขันในวันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งเป็นแรงพระราชหฤทัยอันสำคัญ ให้แก่สมาชิกทุกคนบนเรือวายุ ทรงนำทีมเรือใบวายุเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่งจากจำนวนการแข่งขัน สิบ เรสทำให้ทีมวายุชนะเลิศการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทาน ภูเก็ตคิงคัพรีกัตตา ครั้งที่ สามสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อปีที่แล้วสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ เสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วมการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทาน ภูเก็ตคิงคัพรีกัตตา ครั้งที่ สามสิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในทีมเรือใบวายุ รุ่น ไอ อาร์ ซี Zero ส่งผลให้ปีนี้มีจำนวนเรือสนใจเข้าร่วมการแข่งขันเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ซึ่งประกอบด้วยเรือใหญ่ สี่สิบ ลำ เรือเล็ก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลำ เรือคนพิการ เจ็ด ลำ รวมเรือทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ลำ และผู้เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน ห้าร้อยสิบสี่ คน หลังจบการแข่งขัน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเรือพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับมายังชายหาดกะตะ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรอรับเสด็จ ในโอกาสนี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชาอนุญาต ใช้พระบรมฉายาลักษณ์ ร่วมกับคณะนักกีฬาเรือใบ ที เอช เอ เจ็ดสอง และคณะทำงานภูเก็ตคิงคัพรีกัตตา ต่อจากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมรา